นิชาอยู่ไหนคะตอนนี้อืม
อยู่ในใจพี่เป็ดได้ไหมคะ อยู่ในใจพี่เป็ดได้ไหมคะ
君の虜になってしまえばきっと。
นิชาระวังตัวไว้นะคะ เดี๋ยวมันมันจะมีคนไปหา
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหัวใจของนิชาไม่ต้องระวังนะคะ เพราะมันอยู่ที่พี่แล้ว เพราะมันอยู่ที่พี่แล้ว เวลามีสตรีมเมอร์คนไหนมาเล่นในเพจพี่ต้องพูดคำว่าไอ้บ้าเอ๋ยน้องนิชาพูดไอ้บ้าเอ๋ยในเวอร์ชันนิชาให้พี่ฟังหน่อย
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
Daddy ที่แบบไม่ใช่แปลว่าพ่ออะไรเงี้ย
Daddy
ขอขอขอเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
Daddy Daddy
พี่พี่ส่งดีไปละ ไม่รู้ว่านิชายังอยู่ไหม เฮ้ยแต่นิชาเขาจะเข้าได้ป่าวะนิชายศอะไรวะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วนิชาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนิชาเล่นอะไรหรอ
เล่น carry ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ไปครับไปไปเล่นกัน
แบรนด์อะไรคะพี่
แบรนด์อะไรก็ได้ครับน้องนิชาไม่ชอบอะไรเกลียดอะไรแบรนด์อันนั้นเลยครับสักพักน้องนิชาบอกไม่ชอบมึงอะ
นิชาไม่ชอบ
พี่เพชรไม้หายช็อตยัง
ยังว่ะปิด
ชาร์จอยู่อ่ะเพื่อน
เงียบดิกูจะฟังนิชาพวกมึงปิดไมค์ไปดิ
นิชาปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวนิชากรีดเสียงดัง
ไม่เป็นไร
ตอนโดนฆ่า
นิชากรีดเสียงดังพี่ก็อยากฟังเสียงนิชากรีด
พี่เพชรไม้หายช็อตยัง
ยังว่ะปิด
ชาร์จอยู่อ่ะเพื่อน
เงียบดิกูจะฟังนิชา นิชาอยู่ไหนคะตอนนี้อืม
อยู่ในใจพี่เป็ดได้ไหมคะ อยู่ในใจพี่เป็ดได้ไหมคะ
君の虜になってしまえばきっと。
เขิน เล่นอะไรดีวะเนี่ยเล่นเล่นเล่นยอนป่าแม่งเลยเขิน เขาบอกว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงสวัสดีครับคนดูอายาหยออายาหยอ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมไม่ได้เขินอะไรขนาดนั้นคือการ acting
อยู่ในใจพี่เป็ดได้ไหมคะ
เก็บอากงเก็บอาการเขินอะไรไม่มี เจ็บเจ็บอะนะเจ็บอะนะเออ นิชาได้ first blood
ปิงอะ
มาเล่นบ้านพี่มันไม่มี ping ถ้าเล่นบ้านพี่นี่ไม่มี ping เลยนะบ้านพี่แบบเน็ตแรงมากพันเมกเลยอะจริง นิชาระวังตัวไว้นะคะเดี๋ยวมันมันจะมีคนไปหาแต่ถ้าเป็นหัวใจของนิชาไม่ต้องระวังนะคะเพราะมันอยู่ที่พี่แล้วเพราะมันอยู่ที่พี่แล้ว
ค่ะ
แล้วนิชาไม่ stream เหรอคะ
ลงแล้วค่ะ วันนี้นิชา stream รอบเดียวแปดชั่วโมง
รอบเดียวแปดชั่วโมงเออโทษนะคะบ้านเป็นนี่เหรอบ้านเป็นนี่เหรอ เฮ้ยเป็ดหนึ่งปกป้องดิมึงปกป้องนิชาดิอย่าให้ไวโอกูเป็นรอยเลยนะไม่ได้นะไม่ได้นะเป็ดรอบนี้ใครจะทำอะไรพี่ปล่อยเลย แต่ถ้าใครทำอะไรนิชาเป็ดต้องปกป้องอย่างเต็มที่โอเคป่ะพี่ส่งบริการไปปกป้องละรับรองว่าจะไม่มีใครทำอะไรนิชาได้น้องนิชารู้ป่ะว่าไม่มีใครทำอะไรพี่ได้เหมือนกัน
จริงเปล่า
ไม่ว่าใครจะเข้ามาทำอะไรพี่นะพี่จะไม่เจ็บเลยเพราะว่าหัวใจพี่อยู่ที่นิชาหมดแล้วเพราะว่าหัวใจพี่อยู่ที่นิชาหมดแล้ว นึกว่าน้องนิชาเป็นกระปุกตอนนี้หยอดไม่พักเลย
ยอดเก่ง
พอดีเป็นคนแบบชอบออมเงินหยอดเก่ง
คนไหนชื่อเป็ดคะพี่
น้องพี่มันก็ชื่อเป็ดเหมือนกันถ้านิชาแยกไม่ออกว่าจะเรียกน้องเป็ดหรือจะเรียกพี่เป็ดน้องนิชาก็เรียกไอเป็ดว่าไอเป็ดไปเลยส่วนเรียกพี่ว่าที่รักละกันส่วนเรียกพี่ว่าที่รักละกัน เวลามีสตรีมเมอร์คนไหนมาเล่นในเพจพี่ต้องพูดคำว่าไอบ้าเอ๋ยน้องนิชาพูดไอบ้าเอ๋ยในเวอร์ชันนิชาให้พี่ฟังหน่อย
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ข้างบนข้างบนข้างบนกลับกลับคนนึงกลับคนนึงกลับคนนึง สวยละนิชาต้องยิงแล้วว่ะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจบบ้าน เดี๋ยวมันจะจบบ้านเฉยมึงอย่าตุยบ้านกูไม่เอา
จะจบมา
ที่ผมเสียดายที่สุดไม่ใช่ไม่ใช่แพ้นะครับได้เล่นกับนิชาแค่นี้เองอะนิชาเล่นกับพี่ไหมคะ
ได้เหรอคะ
ได้ได้อีกเกมก็ได้อีกเกมก็ได้แก้มือแก้มือ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
แก้มือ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 พี่พานิชาแพ้อะพี่ไม่ได้พานิชาชนะเลยอะแบบนี้พี่จะชนะใจนิชาได้ไหมคะ
ชนะใจก็พอชนะใจก็พอ
ใจนิชาได้ไหมคะ เอ้ยคุณแย่งเล่นนะ อ่ะหนูจะเล่นกลางเหรอ
ค่ะกลางก็คือไปยืนกับ carry ใช่ไหม
ใช่ครับดีมากเลยหรือจะมายืนอยู่กลางใจพี่ก็ได้นะกลางใจพี่ก็ได้นะ น้องนิชากินข้าวยังคะ
กินแล้วค่ะ
กินกับใครคะกินกับใคร
มีคนเดียวค่ะ
โอ้ไม่เหงาเหรอคะเดี๋ยวพี่ไปกินเป็นเพื่อนเปล่า
เพื่อนมีเยอะแล้ว
เพื่อนมีเยอะแล้วเหรองี้พี่พี่ไปกินเป็นเพื่อนไม่ได้สิทำไงอ่ะ
อยู่ในใจพี่เป็ดได้ไหมคะ
อืม
ไอ้บ้าเอ้ย เห็นพ่อไหมพี่เห็นพ่อไหมพี่
จบแล้วว่ะ
หยอกเล่น
daddy ที่แบบไม่ใช่แปลว่าพ่ออะไรเงี้ย
Daddy
ขอขอขอเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
Daddy Daddy
คุณจะบ้าตาย ผมเพิ่งเข้าใจคำว่าอารุ่มเจาะเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้ผมเข้าใจท่องแท้ ท่องท่องท่องแท้แล้วนะครับเออ อย่ามายุ่งกับฉัน
เอาไว้ เอาไว้พี่
เฮ้ยพี่มา ได้ดิเฮ้ยสุดยอด
เอา
เก่งมากเลยค่ะน้องนิชา ตอนนี้น้องนิชาเล่นคิกซี่นะครับผมก็เป็นคนที่เล่นคิกซี่ได้ขาวมากนะครับ เดี๋ยวตานี้พี่จะแบกหนูเองถ้าถ้าพี่แบกหนูไม่ได้ตานี้นะพี่ให้หนูตบพี่ด้วยปากเลยตบพี่ด้วยปากเลย
<laughs>
นี่ยังไม่ได้เจอน้องนิชาเลยนะครับตอนนี้เหมือนเล่นกันคนละเลนเดี๋ยวจะขึ้นไปละ
พี่เป็ดไม่มาหา
เดี๋ยวพี่ไปหาแถวนี้แหละสตาร์ทรถแป๊บ อ๋อไม่ใช่ไปหาอย่างนั้นเอ้ยแตกเรียบร้อย อุ้ยสุดยอดอือ อุ้ยโอ้โหดูลุงทองเกินเกินลุงทองเกิน
เออ
ขอตอบหน่อยสิขอตอบหน่อยสิไอ้ลุงทองอืออือทำน้องนิชาเหรอ ไม่ได้นะไม่ได้นะรู้จักเปล่าผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
พี่อยากรู้ว่านิชาชอบผู้ชายแบบไหนอะ
คอยาว
ยีราฟอะไรอย่างเงี้ยของพี่ก็ยาวคอของพี่ก็ยาวเหมือนกันพี่แบบเป็นคนแบบคอยาวมาก
ขอบคุณวันเดอร์
ดูแลสุดชีวิตแหมพอเป็นผมนี่ไม่เคยดูแลเลยนะแต่ทีนี้ดูแลสุดชีวิต
สุดชีวิต
ไอ้บ้าเอ๋ย นิชาไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่นี่ว่ะมองไม่เห็น อือตอดมันตอดมันตอดมันมันทำไมถือถือเหรอมึงถือเหรอแวนเหรอแวนทำไอ้นิชา เออลุงลุงเหรอลุงเหรอ อัญเชิญท่านก๊อต เชิญครับท่านก๊อตเข้าไปเลยฮะ อุ้ยแวนแวนเหรอแวนเหรอพี่ล้างแค้นให้แล้วชมพี่หน่อยชมพี่หน่อย
เก่งมาก
เอ้ย
คุณน่ารัก
ครับ ไว้มาเล่นด้วยกันใหม่นะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาเล่นด้วยกันบ๊ายบายครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจน้องนิชาด้วยนะครับชื่อเพจ Pumpkin Channel นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับที่เพจนั้นนะครับน้องนิชาน่ารักมากเลยนะครับเล่นเก่งด้วยนะครับ นิชาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 
ฮะ
ก่อนก่อนไปถือว่าเป็นค่ามาเล่นกับพี่เกมหนึ่งพูดพูดคำนี้พูดประโยคนี้พี่ได้ยินได้ไหมครับพี่เป็ดคะฝันดีนะคะอย่างเงี้ย
ฝันดีนะคะฝันดีนะคะ
ค่ะฝันดีค่ะบ๊ายบายค่ะน้องนิชา
บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะพี่
ไว้เจอกันครับ อ่า